ค่ะ นามาอีกแล้วนะจ๊ะ นาสาวหนองคายมาอีกแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้นาด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า วันนี้นาได้ใบทับทิมสยามมาค่ะ นาเลยจะมาลองทำตัวนี้ให้ดู เผื่อจะเป็นแนวทางนะคะ เป็นไอเดียให้พี่ๆเพื่อนๆได้ปรับใช้กันใหม่เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ นาลอง ใบข่านะคะ มาลองฐานนะคะ ใช้ใบข่า ปักด้วยหมุดไม้จิ้มฟันนะคะ เข็มกลัดไม้กลัดไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะ มันจะดึงมุมมันก่อนนะ พี่ๆเพื่อนๆ ลองใช้ใบข่าแบบนาดูนะคะ มันอาจจะบอบบางหน่อยแต่ว่ามันก็สวยค่ะ เพราะว่าเราใช้รองฐานเฉยๆนะคะ เมื่อเราได้ฐานแบบนี้แล้วนะคะ ฐานใบข่าแบบนี้แล้ว อาจจะพับตัวนี้ให้ดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พับเป็น คอเสื้อแบบนี้นะคะ ใบทับทิมสยามนะคะ พับเป็นคอเสื้อนะ ก็คือตัด เขาจะมีลักษณะใบที่เต็มใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ แล้วก็จะได้ขนาดประมาณนี้นะ ตัดประมาณนี้นะคะ มันก็จะอยู่ประมาณ 9 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มันจะมี2ด้านนะคะ ใบทับทิมสยามเราก็เลือกด้านที่มันสีเข้มนะคะ ด้านนอกเขานะคะ พับลงธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พับแบบนี้เลยนะคะ ให้มันเป็นคอเสื้อตรงนี้นะคะ มันจะมองเห็นไหมนะ ว่ามันเป็นสีเข้มนะ <laughs> เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ แม็กเย็บเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะ มาเตรียมไว้แล้วนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อเราลองฐานเสร็จนะคะ นาก็จะวาง ใบทับทิมสยามนะคะ นาจะถอดหมุดเดิมนะคะ ถอดหมุดเดิมออกมา แล้วก็จะเสียบลง เหมือนเดิมนะคะ <laughs> แต่ตัวไหนถ้าตัวไหนมัน ไม่ได้ระดับก็เราก็ดึงออกใหม่ได้นะคะ วางตามความเหมาะสมนะคะ เรามองดูตามความเหมาะสม ความสวยงามนะคะ แล้วก็เสียบเสียบเสียบ มันจะดูเก๋ๆนะคะนะว่า หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าชอบก็เม้นได้นะคะ ให้กำลังใจกันได้ค่ะ มันจะมีความเหนียวนะคะ แต่ว่าใบของเขาจะบางนะคะ ใบทับทิมสยาม พอดีนาไปเจอเห็นเขาวางทิ้งไว้ตามข้างทางนะคะ มันจะเหี่ยวแล้วก็เลยหยิบมาล้างแล้วก็เอามาลองทำดูค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฐานของทับทิมสยามนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะตามด้วยหอมนะคะ ตัวนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะพี่ๆเพื่อนๆ ไม้กลัดเราจะพอไหมเนาะหรือต้องขยับ เมื่อเราแกะหอมหัวใหญ่ออกมาได้นะคะ เราก็ ใช้กรรไกรหรือว่ามีดคมๆนะคะ แต่งนิดนึงนะคะ ให้มันดูโค้งๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าลักษณะของเขาก็โค้งอยู่แล้วนะคะ ให้มันดูแบบว่า ให้มันเล็กลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ปักธูปค่ะ จะประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่หลุดนะจ๊ะเพื่อนๆแน่นแน่นนะคะ กระทงนะทำมันแน่นนะ ไม่หลุดค่ะ แบบนี้เลย หัวทิ่มให้ดูเลยนะคะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างแนวทางเนาะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนท่านไหนที่เพื่อนๆพี่ๆพี่ป้าน้าอานะคะ ที่คิดลายไม่ออกเนาะ ก็เอาของนาไปลองปรับแต่งดูได้นะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ